ปลาหมึก scallop ค่ะ อาหารของเราก็จะมี lobster 2 ตัว มีขาปูแล้วก็มีก้ามปูนะคะ มีปลาหมึก มี scallop มีกุ้ง
Bye bye.
ส่วนนี้คืออาหารของพี่บีค่ะ นี่คืออาหารของพี่บี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ของมะลิ แต่นั่นคือของพี่บี มีจานเดียวน้อยๆ นี่คือน้ำจิ้มค่ะ โอเค You want this knife or you want a chance?
Oh, this one's good.
Yeah, this is more nice. <laughs>
It cuts good though. Hello.
Hello. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะ วันนี้วันที่ 20 เมษายน 2521 ค่ะ เป็นวันเกิดของมารินะคะ เราก็เลยจะกินอาหารทะเลกัน ซึ่งมาริกินคนเดียวนะคะ พี่วีไม่ทานค่ะ พี่วีไม่ชอบอาหารทะเลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือใหญ่ๆ เยอะๆ นี่คือของมารินะคะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย จานกุ้งกวะเนี่ยเห็นไหมของมารินะคะ แต่ว่าของพี่วีมีแค่สเต็กอย่างเดียว นอกนั้นของมาริค่ะ นี่คือน้ำจิ้มนะคะ โอเค look at it. Wow, this is lobster tail. Okay. I said today is my birthday.
Happy birthday.
Happy birthday. And you don't like seafood, right?
No.
Yeah, he doesn't like seafood. That's why it's only me eat that. But it's big meal because I really like it.
<laughs>
Eating together for my birthday celebration. So good.
Yes, dog.
อันนี้ scallop นะคะ นี่คือ scallop You want try scallop?
Mm.
Try. You like it.
Dip in here.
More, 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 more. You like it? แล้วจะกินยังไงดีล่ะคะเนี่ย ว้าว lobster สองตัว ชอบมาก ๆ เลยนะคะ เริ่มไม่ถูกเลย ไม่รู้จะกินจากอะไรเลย You wanna say something for my birthday?
Happy birthday, baby.
That's it?
Uh-huh. Love you, baby. I'm glad you were born.
<laughs> You glad or you sad?
I'm glad. So far.
ปลาหมึกค่ะ
So far, so good.
ไม่ชอบมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะทานยังไงอ่ะก้ามปู จะลองทานก้ามปูดูนะอ่ะอุ้ยอัน เนื้อไม่มีเลยอ่ะ <laughs> อร่อยจริงๆเลย ต้องหาอะไรทุบเนี่ย อ๋อมันตักได้เลย กุ้งค่ะ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งตัวเนี้ย มันอร่อยมันหวานมากเลยอ่ะ มาลิทานได้ทั้งเปลือกเลยอ่ะ แล้วหัวมันก็มีแบบเป็นไข่ๆแบบนี้ไอ้เป็นมันๆแบบเนี้ยอร่อยมาก Yummy so delicious but you don't like it อะไรวะ แต่ว่าพี่บีไม่ชอบก็ดีแล้วเนาะจะได้ไม่ต้องมาแย่งเราทาน กุ้งค่ะ ใส่น้ำ จิ้มลงไป
This is really good steak, actually.
You like it?
This one, not the other one.
กิน lobster ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อใช้มือก็ได้นี่ไม่เห็นต้องใช้อะไรเลย Look at this, look at this, look at this. <laughs> I know you don't like it. <laughs> I know you don't like it. I think we bought like this is better with the whole thing
Mm-hmm.
because we don't eat head anyway.
Yeah. Where did we get this from? Strax?
Stack, yeah. นี่ค่ะ จะกินแล้วนะอุ้ยทั้งตัวเลย บางทีทั้งตัวมันก็น่ากลัวเนอะดู แบบดูดูดู น่ากลัวเหมือนกันนะ จะกินแล้วนะ อืม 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 อืมหวาน มันสดเหมือนกันนะเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย กับน้ำจิ้มเข้มๆอย่างนี้ อืม อร่อย Do you wanna try?
Hmm?
You wanna try? Take a bite. Oh, you wanna cut?
No, I'll bite it.
Oh, we got maybe use. ให้พี่บีลองนะคะ <laughs> You don't like it? อะไรวะไม่รู้เรื่องเลยอร่อยออก He doesn't like it.
เนอะ
I don't like it.
อะไรวะ แต่ก็ดีแล้วเนาะไม่มีใครมาแย่งเรากิน I said actually that's good, you don't like it.
More for you.
พอดี เรานั่งอยู่ใต้ไฟเนาะเพราะว่าไฟตรง dining room เนี่ย ที่โต๊ะกินข้าวเนี่ย มันจะเป็นแบบลักษณะสไตล์แบบไฟที่แบบเตี้ยๆเนาะแบบ เขาเรียกอะไรอะไฟที่จ่อกับอาหารเลยอะกับโต๊ะเราเลยอะมันก็เลยค่อนข้างที่จะสว่างแบบสว่างจ้าเลยนะคะขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวย ภาพจ้าเกินไปแสงจ้าเกินไปเนาะ มันเลยกินไม่ถูกเลยไม่รู้จะเริ่มกินจากอะไรดีสแกลลอปก็อร่อยมาก เอาพี่บีจะหมดละ มันเลยยังไม่ได้ครึ่ง You almost done.
Yeah. Mm.
มาม่า อร่อยยังไงค่ะ ไม่ชอบซีฟู้ดที่สุด เสียงเหมือน Jurassic Park ไม่ใช่ใครนะคะ Cucumber. I said if you hear the sound like a Jurassic Park around here, <laughs> that's my dog. <laughs> This is my dog. ใช้อันนี้เลยค่ะ ใช้ไม้ตีพริกใช้สากกระเบือเราเนี่ยทุบเอา มันหนามาก น้ำจิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มแบบปั่นสดๆเลยนะคะพริก แล้วก็ทำเองสดๆเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่แหละคือสาเหตุที่เราต้องกินที่บ้านเนาะ ไฟสว่างเกินอ่ะ มันใกล้เกินมันใกล้ตัวมันใกล้ใกล้หน้าเกิน พี่บีหมดแล้ว It's gone.
Full.
Full. พี่บีอิ่มแล้ว ตอนนี้พี่บีอิ่มแล้วค่ะ พี่บีเขาทานสเต็กของเขาอิ่มแล้ว แล้วก็เราก็ทานซีฟู้ดอะเนาะมันก็จะช้าหน่อยเพราะว่าเราต้องแกะ ขาปูอร่อยมากๆเลย ถามว่ามาริจะกินหมดไหมไม่น่าจะหมดนะคะ เพราะว่า <laughs> มันเยอะมากๆน่าจะเป็นอาทิตย์นั่นแหละมั้ง แต่ว่าก็เวลาที่อย่างที่บอกเนาะวันเกิดเราทั้งทีเราอยากให้มันมีอาหารแบบโอ้เต็มโต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะมารีจะซื้อแบบว่า เวลาที่ทำอ่ะโอ้ก็วันเกิดฉันน่ะฉันอยากมีเยอะๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่บีจะดีอย่างหนึ่งนะคะ คืออะไรที่เขาไม่ทาน อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ว่านะคะเขาก็จะแบบโอ้แล้วแต่เราเลย อร่อย เนื้อจากขาปู อร่อยมากๆ แต่จริงๆแล้วมันดีเนาะถ้าเราชอบทานอะไรแล้วเขาไม่ทานด้วยเนี่ยมันก็คือพี่บีอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ขัดนะอย่างสูตรแต่โอ้พี่บีอย่างหนึ่งคือเขาดีอย่างนึงคือปลาร้าอะไรเงี้ยเขาทานได้หมดนะทุกอย่างได้หมดเลยไม่ อาหารไทยอะไรนะเขาเรียกหน่อไม้ดองเหรอ ของปู หน่อไม้ดองเนี่ย เราบางคนคนไทยเรายังบอกว่าเหม็นเลยใช่ไหม พี่บีชอบมาก อร่อย กินได้ทุกส่วนเลยอ่ะ ไหม มีเนื้ออยู่ทุกส่วนเลย อันนี้จะมีไหมนะ โอ้ยังมีอีก ทิ้งไปแล้วต้องเอากลับมาใหม่ เสียดายเห็นไหมยังมีอยู่ น้ำจิ้มเราอร่อยด้วย เมืองนี้หรือว่าชิคาโกหรือว่าแถบนี้ไม่ใช่เมืองติดทะเลนะคะ เพราะฉะนั้น อาหารทะเลจะไม่ใช่แบบสดๆที่เอาขึ้นมาเลยเนาะจะเป็นแช่เย็น แต่มันมีนะร้านไทยนำที่มารีเคยไปซื้อของอะเนาะเขาก็มีปูนะสดๆเลยแบบ ยังมีชีวิตอยู่อะ ปูม้าอะไรอย่างเงี้ยที่ยังเดินเดินอยู่อันนั้นมารีไม่กล้าจริงๆกุ้งเหมือนกัน มันยังแบบมีชีวิตอยู่เลย อันนี้ ไม่ได้โอเวอร์นะเราแบบ ทำใจไม่ได้จริงๆที่จะซื้อตัวเป็นๆมาแล้วมาทำเนาะ เราซื้อแบบฟรีซอย่างนี้มันก็สดดีอะ แต่อย่างนี้คงหาตัวเป็นๆไม่ได้หรอกเนาะ คงมาแต่เป็นลักษณะแบบนี้แหละ ยังไม่รู้เลยว่าตัวมันเป็นยังไงอะ เพราะว่ามารีเคยซื้อแต่แบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยว่าตัวครบตัวมันเป็นยังไง หรือว่าอย่างนี้ หรือว่ายังไง อย่างเงี้ยหรอ ยังไม่รู้เลยว่าครบตัวมันจริงๆอ่ะเป็นยังไงเพราะว่าเขาจะขายเขาเรียกว่า crab leg ก็คือเฉพาะขาปู เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าเนื้อเยอะนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเนื้อเยอะนะแล้วก็หวานอร่อยด้วย ครับ lobster กินไปแล้วหนึ่งตัว น่าอร่อยไหม อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลยหวานเจี๊ยบ มาริจะไม่ค่อยชอบทานผักนะคะ ก็เลยจะเห็นผักไม่ค่อยเยอะหน่อยเนาะ มาริขออวดนิดนึงนะคะ ที่ผ่านมาวันที่ 12 เมษายนใช่ไหมคะ เป็นวันครบรอบแต่งงานที่ไทยของเรานะคะ มาริบอกว่ามาริอยากได้ แหวนนิ้วก้อย ก็เลยได้แหวนนิ้วก้อยอันน้อยนิดมา น่ารักน่ารักมานะคะ อวดอันนี้อวดเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากโชว์ว่าของขวัญวันเกิดมาริได้อะไรไง เนาะขออวดนิดนึงแล้วก็ พอวันเกิด จริงๆแล้วพี่บีถามว่าวันเกิดกับวันครบรอบแต่งงานเธออยากได้อะไรอะไรอย่างนี้เนาะเราก็บอกโอเคอยากได้แหวนนิ้วก้อยก็ลองไซส์ให้พี่บีแต่ว่าเขาเป็นคนเลือกเองนะคะเลือกแบบเอง เขาเป็นคนเลือกแบบเองเนาะ คือเขาถามเราก่อนว่าเราอยากได้อะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะไม่เซอร์ไพรส์คือเขาจะถามว่าเธออยากได้อะไรเขาบอกว่าเขาต้องการให้แบบเป็นสิ่งที่เธอถูกใจที่สุดไม่ใช่ว่าฉันซื้อมาแล้วเธอไม่ถูกใจเธอก็ไม่ happy อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาวัดไซส์นิ้วก้อยให้เราแล้วเขาก็ได้ แบบนี้มานะคะแบบธรรมดาเรียบๆเนาะอันนี้เป็นครบรอบแต่งงานของเราเขาก็ถามว่าแล้ววันเกิดล่ะเราก็คิดอะไรไม่ออกเราก็ว่าเอางั้นก็ กำไลข้อมือแล้วกัน bracelet แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ลืมไปว่าตัวเองก็มีเต็มแขนไปหมดแล้ว <laughs> ก็ พี่เมย์เขาก็เลยไปออเดอร์นี้มาเลยได้อันนี้มาค่ะเห็นไหม นี่คือ bracelet นี่คือกำไลที่ได้มา อันนี้คือของขวัญวันเกิดนะคะ นี่คือของขวัญวันเกิด ค่ะส่วนนี้คือ ครบรอบแต่งงานนะคะ <laughs> เห็นไหม อย่างนี้คืออวดเลยนะอันนี้คือจะเล่าให้ฟังอะเนาะว่าของขวัญวันเกิดที่พี่วีให้ก็คือมีอะไรอาหารซีฟู้ดที่เราทานตรงนี้จริงๆก็ทานทุกวันเกือบจะทุกวันอยู่แล้วเพราะว่ามีน้ำมะลิมีแช่ไว้แต่ว่าเราจะไม่ได้ทานแบบโอ้เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนี้เนาะเราจะไม่ทำอะไรทีเดียวพร้อมกันขนาดนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นตัวนี้ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวมาริจะขอกินต่อแล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินยากมาก ต้องทุบต้องฉีกต้อง ดึง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาริได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาริไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Thank you for watching my video. Please click like, share, subscribe, and press the bell to support me. Also, so you won't miss my new videos. Bye for now. Bye bye.